แอมเอายาไปใส่รถหอมแก้มยาไป
บ่หอมเนาะ
มันไปหอมแม่สิเห็นน่ะ
มันสิแปด
<laughs>
จับยาเร็ว
ไปพายาขึ้นรถเด้อ
เดี๋ยวได้ยาหญิงท่านใด
เอาแอมเอายาขึ้นรถได้บ่เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไง แม่ซี่ก็บ่มาจับหญิงขึ้นไปบัด
เอาแข็งแรงอยู่ดอกย่างได้แล้ว
ไปละ
โอปอไป
เสมา โอ้ย
แล้วย่างได้แล้ว <laughs> ส่งขี้วะ อยากให้หลานจับเนาะ
อืม
ลูกจับซุมือแล้วให้หลานจับเบิ่งได้แม่เป็นยังไงแอมจับย่า แอมพาย่าไปขึ้นรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกบวบ
เอาค่อยๆเด้อ
ก็เลยสิขึ้นบวบได้
เอาหนึ่งหนึ่ง
ดึงงานไว้ละ
แอมดึงยาแห้งๆหนึ่งสองสาม
อืมเก่ง
แอมเก่งแล้วแอมก็ไปฟ้อนเก่งเอายาขึ้นรถ
อืม
เอาเมียมาออกเร็ว
แล้วพอต้องมา
เอายาขึ้นรถ
จับตั้งไหนเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราสิขึ้น
เดี๋ยวป้าหลอดสิไปนั่งอินดอกกันหอดบ่ ใส่หลานหลานละ
อืม กับมานั่ง
มัน
ออม
น้ำยา
มีหมองนั่งบ่ทาง
แอม
บ่ถามมานั่ง
คน
ไปนั่งห้างหุ่นนะ
น้ำยาถามมานั่งตักยา
มานั่งน้ำยา มันบ่มีหมองขี้ทางนั้นของ
แอมไปนั่งน้ำยาเด้อไป
เต็ม
ไปไปส่งบ้าน มาหาคุณยาย มันเอ้าเอาเข่าติ
อืม
ยายไปกันเด้อ
เออไป
นี่คุณยายเก้าสิบปีแล้ว
โอ้ย
อืม
บายบายเร็วบายบาย
ใกล้สิจอดอยู่
เดี๋ยวสิ พาแม่มาหาไม่ดอก
ใกล้สิ
แนวให้แม่ใหญ่เมื่อล่ะ
<laughs> ให้หลานเลว
อัน ก็ท้องใจไปเบิ่ง ไปเบิ่งมัน ที่เด้อเพราะว่าถ้ามึงไปกับนี้เถอะ
เอาเอาขาขึ้น
เออ
เอาขาขึ้นเด้อ
ท้อง
เออ อัน คือเห็นแต่มันน้อยๆเนาะ ไม่ว่ามันกินข้าวกับขนมปังนะ
เอา